สวัสดีนักเรียนนะคะ คลิปนี้วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 สำหรับวันที่ 27-30 ธันวาคม 2564 บทที่ 7 ทศนิยม ยังอยู่ในเรื่องเดิมคือการอ่านการเขียนทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่ง แบบฝึกหัด 7.5 หน้า 64 ก่อนจะทำแบบฝึกหัด ครูขออธิบายนิดนึง พิจารณาส่วนที่ระบายสี รูปข้อแรกก็คือสีฟ้า 2 ชิ้น เราจะเรียกว่า 2 ชิ้นใหญ่ เขาบอกว่าส่วนที่ระบายสีแสดง 2 ชิ้นนะ เรียกอย่างนี้แล้วกัน 2 ชิ้น ข้อถัดมาถ้าเราแบ่งเป็น 10 ชิ้นเล็ก 1 ชิ้นใหญ่แบ่งเป็น 10 ชิ้นเล็ก ก็จะได้ว่าส่วนที่ระบายสีแสดง 20 เศษ 20 ส่วน 10 หรือนับก็คือ 20 ชิ้น จากชิ้นแต่ละชิ้นที่แบ่งเป็น 10 ชิ้นแสดงด้วย 2.0 2.0 ก็คือ 2 ชิ้นใหญ่ รูปถัดมาถ้าเราแบ่งขนมชิ้นใหญ่เป็น 100 ชิ้นเล็ก ในที่นี้ก็จะแบ่งได้ออกเป็น 200 ชิ้น ส่วนที่ระบายสีแสดง2เศษ 200 ส่วน 100 หรือเขียนแสดงด้วย 2.00 จากรูปพบว่ามีส่วนที่ระบายสีเท่ากันแสดงว่า 2 เท่ากับ 2.0 เท่ากับ 2.00 ในทำนองเดียวกัน 15 เท่ากับ 15.0 เท่ากับ 15.00 เขาบอกว่าจำนวนนับสามารถเขียนเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง หรือ 2 ตำแหน่งโดยเติมจุดทศนิยมแล้วเติม 0 ต่อท้าย 1 ตัวหรือ 2 ตัวตามลำดับ หน้าถัดไป พิจารณาส่วนที่ระบายสีข้อแรกที่ระบายสีส้มนะ ส้มออกน้ำตาลเนี่ยเขาบอกว่าส่วนที่ระบายสีแสดง3เศษ7ส่วน10 3เศษ7ส่วน10ก็คือ 3 ชิ้นใหญ่ 3 ชิ้นเต็มๆกับอีก 7 ชิ้นเล็กที่แบ่งจาก 10 ชิ้น หรือถ้านับรวมก็คือ37ส่วน10แสดงด้วย 3.7 3.7 เขียนเป็นตัวหนังสือ 3.7 3.7 ก็คือ 3 ชิ้นเต็มๆหรือ 3 ชิ้นใหญ่จุด7ก็คืออีก 7 ชิ้นที่เหลือ ต่อมาสีฟ้า ส่วนที่ระบายสีแสดง3เศษ70ส่วน100หรือ370ส่วน100แสดงด้วย 3.70 3.70 เขียนเป็นตัวหนังสือ 3.70 3.70 ก็คือ 3 ชิ้นใหญ่ 3 ชิ้นเต็มๆกับอีกเศษ70 ชิ้น จากรูปพบว่ามีส่วนที่ระบายสีเท่ากัน แสดงว่า 3.7 เท่ากับ 3.70 คือเราสามารถเติมศูนย์ข้างหลังต่อได้อีก ในทำนองเดียวกัน 26.5 ก็เท่ากับ 26.50 เท่ากันแค่เติมศูนย์ไปข้างหลังแค่นั้นเอง ทศนิยม 1 ตำแหน่งสามารถเขียนเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งโดยเติมศูนย์ต่อท้าย 1 ตัว รูปถัดมา อันนี้ พิจารณาส่วนที่ระบายสี ส่วนที่ระบายสีแสดง เศษ129ส่วน100หรือ1เศษ29ส่วน100แสดงด้วย 1.29 1.29 เขียนเป็นตัวหนังสือ 1.29 จากรูปนะ 1 ก็คือ 1 ชิ้นใหญ่ 1 แผ่นเต็มๆ กับอีกเศษ 29 ชิ้นเล็ก มันก็เลยกลายเป็น .29 ในทำนองเดียวกัน 3,419 ส่วน 100 เราตัดเป็นทีละ100ชิ้น ก็จะได้ 34 ชิ้นใหญ่ แล้วก็เหลือเศษอีก 19 ส่วน 100 แสดงด้วย 34.19 34.19 เขียนเป็นตัวหนังสือ 34.19 ปฏิบัติกิจกรรมแบบฝึกหัด 7.5 หน้า 64 นะคะ ปฏิบัติกิจกรรมข้อที่ 1 ก็ให้นักเรียนลอกโจทย์แล้วก็ตีตารางตามนะ ข้อที่ 1 เติมตัวเลขแสดงจำนวนในตาราง ข้อที่ 1 ให้จำนวนนับมาให้มา 6 ทำเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งก็แค่เติมจุดแล้วก็ใส่ศูนย์เพิ่มแค่นั้นเอง ก็กลายเป็น 6.0 ทศนิยม 2 ตำแหน่ง ก็เติมจุดแล้วก็ใส่ศูนย์เพิ่ม 2 ตัวแค่นั้นเอง ให้มันมีเลขหลังจุดตามหัวข้อที่เขาบอก ทศนิยม 1 ตำแหน่งก็คือมีเลขหลังจุด 1 ตัว ทศนิยม 2 ตำแหน่งก็คือมีเลขหลังจุด 2 ตัว ข้อที่ 2 ให้ทศนิยม 1 ตำแหน่งมา 10.0 จำนวนนับก็แค่ไม่มีจุดไม่มีศูนย์ก็จะเหลือ 10 ทำเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งก็เติมศูนย์เพิ่มข้างหลังก็กลายเป็น 10.00 ข้อที่ 3 ให้ทศนิยม 2 ตำแหน่งมา 12.00 ก็จะได้จำนวนนับเท่ากับ 12 ได้ทศนิยม 1 ตำแหน่งเท่ากับ 12.0 ข้อที่ 4 ให้ทศนิยม 1 ตำแหน่งมา 55.0 จำนวนนับก็คือเท่ากับ 55 ทศนิยม 2 ตำแหน่งก็คือ 55.00 ข้อที่ 5 ให้จำนวนนับมา 701 ทำเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งก็คือ 701.0 ทศนิยม 2 ตำแหน่งก็คือ 701.00 ต่อไปข้อที่ 2 เขียนวงล้อมรอบทศนิยมที่เท่ากับทศนิยมทางซ้าย ข้อที่ 1 0.2 ให้นักเรียนสังเกตแบบนี้นะคะ 0.2 เนี่ยเลข 2 อยู่หลังจุดเลย มีให้เลือกเลข 2 อันไหนที่อยู่หลังจุด ระหว่างอันแรกกับอันที่ 2 คำตอบก็คืออันที่2นะ เลข2อยู่ติดจุดเลย ต่อไปข้อที่2 4.3 จะเท่ากันก็ต่อเมื่อหน้าตาเหมือนเดิมแต่แค่มีศูนย์เพิ่มมาข้างหลังแค่นั้นเอง คำตอบก็คือ 4.30 ข้อที่3 12.5 ต้องเอาหน้าตาเหมือนเดิมแต่แค่เพิ่มศูนย์ข้างหลังมา คำตอบก็คือ 12.50 ต่อไปข้อที่3เติมคำตอบในตารางมีเศษส่วนมาให้ ให้ทำเป็นจำนวนคละทศนิยมและตัวหนังสือ วิธีการสังเกตง่ายๆนะลูก ก็คือ ดูจากเลขข้างบนของแต่ละข้อที่ให้มาเลขข้างบน มันจะมีตัวเศษที่เป็นเลขข้างบนแล้วก็ตัวส่วนก็คือ100ทุกข้อ ให้เรา ตัด2ตัวหลังออก ไม่ได้ตัดทิ้งนะแต่ตัด2ตัวหลังเป็นเศษที่เหลือ อย่างข้อที่1เศษส่วน ให้มา512ส่วน100ก็ทำเป็นจำนวนคละได้ว่า5เศษ12ส่วน100เขียนเป็นทศนิยม ได้ว่า 5.12 ตัวหนังสือก็คือ 5.12 ข้อที่2 3,496 ทำเป็นจำนวนคละ เวลานับก็นับ2ตัวนะนับ6ตัวที่1นับ9ตัวที่2แล้วก็นอกจาก2ตัวนี้ก็จะเป็นเลขที่อยู่ข้างหน้าก็คือ34เศษ96ส่วน100เป็นทศนิยมก็คือ 34.96 ตัวหนังสือ 34.96 ข้อที่3 1,025 1,025 จะได้จำนวนคละเท่ากับ10เศษ25ส่วน100ได้ทศนิยมเท่ากับ 10.25 ตัวหนังสือ 10.25 ข้อที่4 75,000ส่วน100 75,000ส่วน100ทำเป็นจำนวนคละจะได้700จริงๆมันจะเป็น700แล้วก็เศษ05ถูกไหม2ตัวก็คือ05แต่ถ้าเป็น0ข้างหน้าเขาจะไม่เขียนมันก็จะเลยเหลือแค่5อย่างเดียวก็จะเป็น700เศษ5ส่วน100แต่เวลาเขียนเป็นทศนิยมมีศูนย์กี่ตัวต้องเขียนให้หมด ศูนย์ที่อยู่ระหว่างเลขนะในที่นี้ก็คือศูนย์อยู่ระหว่างเลข7กับเลข5มีอยู่3ตัวก็คือต้องเขียนทั้ง3ตัว แล้วก็ใส่จุด ตัวหนังสือ 700.05